สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา IT Reborn แล้วก็ยังอยู่กับเมย์เหมือนเดิมค่ะ นี่กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปสักระยะหนึ่งเลยค่ะ กลับมาคราวนี้เนี่ยไม่ได้กลับมาแบบไส้แห้งตัวเปล่าเล่าเปลือยนะ แต่มาพร้อมกับ gaming โน้ตบุ๊กจากทาง MSI ค่ะ ที่เป็นตัวเทพตัวท็อปเลยนะ นี่เมย์บอกราคาให้ก่อนเลย ตัวนี้ค่ะอยู่ที่ 150,000 บาท ฟังไม่ผิดนะ ราคา 150,000 บาทจริงๆ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงไปซื้อไม่ไหว คุณปิดเลย คุณไม่ต้องดูต่อ แต่ถ้าใครค่ะที่ได้ยินราคาแล้วรู้สึกสะกิดใจว่าแบบอุ้ยโน้ตบุ๊กราคาขนาดนี้นะคะ สเปคของมันเนี่ยจะแรงขนาดไหนเขาจะใส่เทคโนโลยีอะไรมาให้เราบ้างเนี่ย ก็ดูกันไปยาวๆเลยค่ะกับเจ้าตัวนี้ MSI GT83VR TITAN SLI สำหรับชื่อรุ่น Gaming Notebook ของ MSI ค่ะ ถ้ามีคำว่า VR ต่อท้ายนะคะ เพื่อนๆรู้ได้เลยค่ะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับเทคโนโลยี VR อย่างแน่นอนนะคะ อย่างตัวหน้ากล่องของเขาเนี่ยด้านบนค่ะเขาก็มีคำว่า VR Ready ระบุมาให้เรียบร้อยค่ะ นี่ ตัวกล่องนะคะก็มาในโทนสีดำแดงค่ะ มีหน้าตาของโน้ตบุ๊กมาให้ดูแบบแวบๆนะคะ และที่สำคัญค่ะโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยอยู่ในซีรีส์ Enthusiast ค่ะ แน่นอนเรื่องของสเปคเนี่ยจัดเต็มอ่ะไม่ว่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ดีไซน์ของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ แวบแรกที่เห็นเลยนะนึกว่าฝากระโปรงหน้ารถของรถซุปเปอร์คาร์ค่ะ นี่สื่อได้ถึงความแรงแล้วก็ความเร็วของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ วัสดุที่เขาเลือกใช้ค่ะเป็นอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็เป็นลายปัดเสี้ยนแบบนี้ด้วย ตัดขอบด้วยสีแดงลูไซส์สองฝั่งแบบนี้ค่ะทำให้มันดูสวยงามโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงกลางค่ะมีโลโก้ MSI แล้วก็ถัดลงมาเป็นโลโก้มังกรสีแดงค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ เวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยก็จะมีไฟ LED สีขาวค่ะ ส่วนดีไซน์ด้านล่างตรงนี้นะคะ ส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่หนาที่สุดแล้วค่ะของตัวเครื่องนะคะ ซึ่งความหนาของมันจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 เซนติเมตรค่ะ การออกแบบนะคะยังคงใช้เป็นโทนสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้ค่ะ นี่ดูสวยงามโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ แล้วก็ทั้งสองฝั่งนี้เป็นช่องสำหรับระบายความร้อนออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเกมเนี่ยก็หมดห่วงเลยนะคะ ส่วนตรงกลางค่ะเขาก็มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ พอร์ตแรกค่ะก็คือพอร์ตแลนนะคะ ถัดมาเป็นพอร์ตอะแดปเตอร์ค่ะ พอร์ต HDMI มีมาให้ 1 พอร์ต ตัวนี้ค่ะพิเศษเลยนะคะ เป็นพอร์ต USB 3.1 Type C ค่ะ หรือว่าตัว Thunderbolt นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็น Mini Display Port ซึ่งเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ สามารถที่จะแสดงผลจอพร้อมกันได้สูงสุดถึง 4 จอนะคะ ก็คือจะเป็นจอโน้ตบุ๊กเอง แล้วก็ผ่านการเชื่อมต่อของ 3 พอร์ตนี้ค่ะ ซึ่งทั้ง 3 พอร์ตนี้นะคะ รองรับความละเอียดสูงสุดได้ที่ 4K ค่ะ วัสดุตรงนี้นะคะ เขาก็เลือกใช้เป็นพลาสติกสีดำค่ะ สำหรับดีไซน์ด้านข้างค่ะ เขาออกแบบมาให้มันเป็น slope ลงไปแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าส่วนที่หนาที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 เซนติเมตรค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ บางที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 เซนติเมตรค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะเขาก็ออกแบบมาให้เป็นช่องสำหรับระบายความร้อนค่ะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัว Blu-ray Drive นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะอ่านได้เขียนได้ค่ะ และสำหรับพอร์ตเชื่อมต่ออื่นๆค่ะ พอร์ตแรกนะคะเป็น Kensington Lock พอร์ต Hi-Fi ช่องเสียบ SD card USB 3.0 ค่ะ เขามีมาให้ทั้งหมดเนี่ย 3 พอร์ต Digital Optical ค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็น Audio Jack ค่ะ พอร์ตนี้เนี่ยสำหรับหูฟัง แล้วก็พอร์ตนี้สำหรับไมโครโฟนค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็ดีไซน์มาเหมือนกันนะคะ มีช่องสำหรับระบายความร้อนอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ เขาก็มี USB 3.0 มาให้อีก 2 พอร์ตสำหรับดีไซน์ด้านหน้าตัวเครื่องค่ะ ปกติแล้วเนี่ยฝาปิดเนี่ยเวลาปิดลงมาเนี่ยมันก็จะปิดมาแนวตรงๆเลยนะ แต่ว่าเครื่องนี้ค่ะเขาจะมีหยักลงไปนิดนึงแบบนี้นี่ แล้วก็ใช้การตัดเส้นสีแดงค่ะ ลากยาวมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูสวยงามโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะมีไฟ LED แสดงสถานะการทำงานของเครื่องอยู่ ทีนี้ค่ะ ดีไซน์ด้านในตัวเครื่องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ ซึ่งตัวฝาพับค่ะ เปิดได้มากสุดเลเวลนี้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเมย์ขอเริ่มที่หน้าจอกันก่อนเลยค่ะโน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 18.4 นิ้วค่ะ ใหญ่มากนะคะสำหรับโน้ตบุ๊กเนี่ย ความละเอียดของมันค่ะ อยู่ที่ระดับ Full HD เลย อัตราส่วนค่ะเป็นแบบ 16:9 นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัว panel ของเขาเป็นเทคโนโลยี IPS ค่ะ เรื่องของความคมชัดของสีสันเนี่ยหมดห่วงแน่นอนนะคะ และที่สำคัญค่ะหน้าจอยังเป็นแบบ anti-glare ด้วยนะคะ ช่วยลดแสงสะท้อนได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ ทีนี้มาดูความสว่างของหน้าจอกันบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยคือมืดที่สุดแล้วก็เดี๋ยวปรับสว่างสุดให้ดูค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเวลาออกไปเล่นข้างนอกค่ะ มันสู้แสงได้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจอมันจะมืดหรือว่าจะมองไม่เห็นค่ะ ด้านบนค่ะเขาก็มีกล้อง web camera มาให้ 1 กล้องนะคะ ความละเอียดเนี่ย Full HD เลยที่ 30 เฟรมต่อวินาทีค่ะ ด้านในตัวเครื่องค่ะ ก็ยังคงใช้เป็นโทนสีดำตัดกับสีแดงอยู่นะคะ ซึ่งวัสดุที่เขาเลือกใช้ตรงนี้ค่ะ เป็นอลูมิเนียมปัดเสี้ยนแบบเดียวกับตัวฝา cover เลย แต่ว่าเพิ่มความโดดเด่นเข้ามาค่ะ ด้วยลวดลายมังกรแบบนี้เลยนะคะ ดูสวยงามดุดันมากๆ ส่วนบริเวณด้านบนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่องสำหรับลำโพงนะคะ ซึ่งโน้ตบุ๊กตัวนี้ใช้เป็นระบบเสียง Dynaudio ค่ะ ถัดลงมานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลายเส้นสีแดงค่ะ เป็นไฟ LED สีแดงนะคะสำหรับแบ่งโซนคีย์บอร์ดกับตัวเครื่องออกมาอย่างชัดเจนค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคีย์บอร์ดกันบ้าง หลายๆคนค่ะจะสงสัยกันนะคะว่าทำไมโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยเจ้าคีย์บอร์ดมันถึงย้ายลงมาอยู่ข้างล่างค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าคีย์บอร์ดเครื่องนี้นะคะ มันมาพร้อมกับ Mechanical Key ค่ะ จากทาง Cherry MX นะคะ เป็นแบบ Brown Switch นั่นเองค่ะ การออกแบบแบบนี้เนี่ยจะทำให้ชาวเกมเมอร์นะคะ สามารถที่จะใช้คีย์บอร์ดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ถนัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ออกแบบมาเพื่อชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย ซึ่งตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมาจากทาง Steel Series ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะปรับแต่งสีไฟ ตั้งค่า macro key ต่างๆ ได้นะคะ ผ่านทางซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Steel Series Engine 3 ค่ะ แล้วถัดมาบริเวณนี้ค่ะ เขาก็มี touchpad มาให้นะคะ ซึ่งก็มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาแยกออกมาแบบนี้ค่ะ ความพิเศษของมันนะคะ เพื่อนๆสังเกตที่ตรงนี้เลย เขามีปุ่ม num มาให้ค่ะ พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ นี่มันจะเปลี่ยนจาก touchpad มาเป็น numpad ทันทีค่ะ สามารถใช้งานได้สะดวกง่ายดายมากๆ ด้านบนตรงนี้นะคะ เขามีปุ่มให้ใช้งานอีก 3 ปุ่มค่ะ ปุ่มแรกสุดนะคะ เป็นปุ่มเปิดปิด ถัดมาเป็นปุ่มปิดหน้าจอค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ เราเรียกมันว่าปุ่ม Cooler Boost Titan ค่ะ เอาไว้ปรับเพิ่มรอบพัดลมแบบอย่างทันท่วงทีเลยนะคะ เพื่อช่วยลดความร้อนสะสมในตัวเครื่องค่ะ แค่ได้เห็นดีไซน์ภายนอกของมันค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น gaming station อย่างแท้จริงเลยนะคะ แต่ยังไม่พอค่ะ เขายังมาพร้อมกับเทคโนโลยีแล้วก็ฟีเจอร์เด็ดๆ อีกมากมายเลยนะคะ อย่างแรกคงหนีไม่พ้นเรื่องของเทคโนโลยี VR ค่ะ ที่รองรับการเล่น VR ได้แน่นอนนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันจะเล่นได้จริงไหมมันจะลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเหมือนกับเล่นบน PC หรือเปล่า เมย์บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยหมดห่วงแน่นอน เพราะว่ามันมาพร้อมกับกราฟิกการ์ดจากทาง NVIDIA ค่ะ เป็นตัว 1070 นะคะ แล้วก็ไม่ได้มาแค่ตัวเดียว แต่มีมาเป็นคู่เลย นี่ต่อ SLI มาให้เลยค่ะ และเทคโนโลยีในตอนนี้นะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยตัวการ์ดจอเนี่ยเขาจะเอาชิปเนี่ยฝังลงไปบนเมนบอร์ด ซึ่งความเร็วของมันเนี่ยจะถูกปรับลดลงค่ะ สืบเนื่องมาจากอาจจะมีการจัดสรรพลังงานนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ตอนนี้มันมีสล็อตแยกออกมา แล้วเราก็สามารถที่จะเสียบการ์ดลงไปได้โดยตรง เพราะฉะนั้นความเร็วของมันเนี่ยจะไม่ถูกลดลงค่ะ เรียกได้ว่าเร็วเทียบเท่ากับ PC กันเลยทีเดียวนี่ เรื่องของภาพไปแล้วนะคะ ทีนี้เรื่องของระบบเสียง เขาก็มีทั้งตัว Dynaudio นะคะ Nahimic แล้วก็ยังมี Sabre Hi-Fi ด้วย พวกนี้เนี่ยระบบเสียงเป็นแบบ High Resolution แน่นอนค่ะ เรื่องความคมชัดความใสของเสียงเนี่ยหมดห่วงนะคะ ยังไม่พอเรื่องของคีย์บอร์ดค่ะ เขาก็ยังมาพร้อมกับ Cherry MX Brown Switch นะคะ จากทาง Steel Series คือ feeling ในการกดของมันเนี่ยจะเหมือนกับเราเล่นคีย์บอร์ดแบบ Mechanical Key เลยอ่ะ มันจะไม่เหมือนกับการเล่นบน Chiclet Keyboard แบบนั้นนะคะ ถูกใจชาวเกมเมอร์กันอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะ ก็ยัง control ได้ผ่านทางแอปพลิเคชันของ MSI ที่มีชื่อว่า MSI Dragon Center ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เคยมีรีวิวละเอียดไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ bundle กันบ้างค่ะ เซตแรกนะคะนี่เลย ก็จะเป็นตัวแผ่น DVD Driver แล้วก็ Utility ค่ะ รวมไปถึงชุดคู่มือต่างๆนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ เป็นตัวอะแดปเตอร์ ด้วยความที่เครื่องเนี่ยมันเร็วแบบขั้นสุดเลยนะอะแดปเตอร์ตัวเดียวไม่พอ เขาก็เลยให้มาเป็นคู่แบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้เลย ซึ่งตัวหัวต่อของมันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตกันค่ะ ที่ด้านหลังของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะมีแค่รูเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้งานเนี่ยมันจะต้องเชื่อมต่อผ่านทาง dongle ตัวนี้ค่ะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆนะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เสียบเจ้าสายเส้นนี้ค่ะ เข้าไปที่หลังโน้ตบุ๊กก็จะสามารถใช้งานได้ค่ะ ส่วน 2 สายนี้นะคะ ก็เสียบเข้าที่ตัวเนี่ยค่ะอะแดปเตอร์ปกติเลย ซึ่งน้ำหนักของมันค่ะมีบอกกันก่อนนิดนึง ทั้งเซตนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 2 กิโล ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่เกือบเกือบ4 กิโลเลยละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็เผื่อกันไว้นิดนึงค่ะ น้ำหนักของมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 กิโลเลย แต่ถ้าเทียบกับความแรงที่ได้นะ แบกไปเถอะคุ้ม แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะรู้ว่าสเปคของมันจะแรงแค่ไหน การเล่นเกมจะเป็นยังไง มีคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งเขารอโชว์เราอยู่แล้วค่ะ ไปดูกันเลย
ก่อนจะทำการทดสอบกันครับ ก็เช็คสเปคกันนิดนึงครับ กับตัวนี้เลย CPU C CPU ที่ใช้ครับเป็น Intel Core i7 6820HK ครับ สัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 2.7 GHz Cache L3 เนี่ย8 MB นะครับ 4 Core 8 Thread RAM ติดตั้งให้ 32 กิก อัพสูงสุดเนี่ยเป็น 64 บัส 2,400 นะครับ ส่วนการ์ดจอครับ ให้มา 2 ตัวเป็น GTX 1070 2 ตัวเลยนะฮะ แล้วก็ต่อแบบ SLI GPU clock Memory clock แล้วก็ Boot clock อยู่นี่ครับ ตามนี้นะ CUDA Core เนี่ย 2048 โหดจริงๆครับ อ่ะ ส่วน Hard Disk ติดตั้งมาให้เนี่ยเป็น 2 แบบนะครับ เป็น Hard Disk จานหมุนเนี่ย1เทราไบต์7,200 รอบ ตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็น Super RAID 512 กิกนี่โอเค เดี๋ยวมาทำการ benchmark กันก่อนครับ เราจะทำการทดสอบที่ Fire Strike Ultra นะครับ นี่ความละเอียดเดียวเลย ตัด demo ทิ้งแล้วก็ run เลยครับ กราฟิก test 1ครับ เปิดมาที่ 50 กว่าเฟรมนะฮะ แล้วก็ลดลงมาเหลือสัก 40 มีบางช่วงเป็น 30 แล้วก็เด้งขึ้นมา 40 เหมือนเดิมครับ ก็ยังแตะๆอยู่ช่วงนี้ครับ ประมาณ 30 ถึง 50 นะฮะ ขึ้นลงตาม Object ครับ แต่ภาพเนี่ยรายละเอียดครบถ้วนแล้วก็สวยด้วยนะครับ ยังลื่นๆอยู่นะ ยังไม่รู้สึกว่ามันกระตุก อันนี้ 4K นะ กราฟิก test 2ครับ เปิดมาที่ 20 กว่าเฟรม 22 23 นะฮะ แล้วก็มีสลับขึ้นไปดีดไป โอ้โห บางช่วงเนี่ย 40 กว่าเฟรมนะฮะ เป็นไง PC ใคร run ตัวนี้แล้ว frame rate ไม่ถึงเท่านี้บ้างฮะ ความละเอียดแสงเงา ควันนะฮะ flare ต่างๆ ลื่นครับ 20 กว่าเฟรม สุดท้ายครับ Combine Test โผล่มาที่ 16 เฟรม สุดๆครับ นี่ เราจะเห็น frame rate ขนาดนี้ได้จากกราฟิก 2 ตัวเท่านั้นนะครับ PC ก็ 2 ตัวนะ นี่โน้ตบุ๊ก2ตัวเป็นไง อ่ะคะแนนออกมาแล้วครับ 7,000 กับอีก 48 คะแนน graphic score ครับ 7,712 คะแนนนะครับ graphic test 1เนี่ย 41.98 เฟรม graphic test 2 27.92 เฟรม physics score ครับ 9,265 แล้วก็เฟรมมันได้ 29.42 เฟรม combine ครับ 3,516 ส่วนเฟรมเนี่ย 16.36 โอ้โห ถือว่าเป็นคะแนนที่ บีบหัวใจคนมี PC นะ ทีนี้ครับเราก็มาทำการทดลองเล่นเกมกันนะครับ จะได้รู้ไปเลยครับว่า gaming โน้ตบุ๊กตัวนี้ เล่นเกมลื่นขนาดไหน เกมก็ เกมเดิมครับ แต่ค่า setting เนี่ยไม่เหมือนเดิม นะครับ ดูกันไปช้าๆนะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูทีละบรรทัด ผมทดลองเล่นแล้วว่ามันสามารถ ปรับสุดได้ นะ คุณลองค่า setting นี้ กับเครื่องคุณ ไม่ว่าจะเป็น PC หรือโน้ตบุ๊ก run ได้ไหมนี่ครับ มีบางช่วงเป็น Ultra นะฮะ จาก Very High โดดมาเป็น Ultra และตัว Motion Blur นี่ ผมอัดสุดเหมือนกัน นะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เล่นเลย นะครับ ตอนนี้ ผมพูดถึงการกินสเปคก่อน GPU 12 ครับ กินอยู่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 50 ถึง 60 นะครับ การ์ด1เนี่ยอาจจะอุณหภูมิต่ำหน่อย การ์ด2อาจจะอุณหภูมิสูงนิดนึงนะฮะ กินแรมการ์ดจอ 3.9 กิกนะครับ frame rate ตอนนี้อยู่ประมาณ 100 กว่าเฟรม CPU ครับ กินไป 72%อุณหภูมิ CPU เนี่ย 76 องศา กินแรมเครื่องอยู่ประมาณ 7.9 กิก เห็นภาพไหมครับ โคตรลื่น ทั้งความละเอียดทั้งความลื่นเนี่ย มาเต็ม ขอเดินผ่าวงหน่อย โทษทีเพื่อน เฮ้ย เดินผ่านเฉยๆ อ่ะ ทางมุมซ้ายครับ ก็จะเป็นอัตราการกินไฟของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ อย่างที่คุณเมย์บอกไปว่ามันจะต้องเสียบ 2 ปลั๊ก นะ เสียบ 2 อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ตัวแรกครับ กินไฟอยู่ประมาณ 150 กว่าวัตต์ไปปลาย หรือ 160 กว่าวัตต์ต้นๆ ส่วนอะแดปเตอร์ตัวที่ 2 ครับ กินไฟอยู่ประมาณสัก 130 ปลายๆถึง 140 ต้นๆ นะครับ ก็ 2 ตัวนี้บวกได้เลยครับ ก็กินไฟราวๆ 300 วัตต์นะฮะสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ แนะนำครับสำหรับคนจะซื้อโน้ตบุ๊ก MSI ไปเล่น คุณเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลานะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพ มันดีอย่างเงี้ย ถ้าคุณถอดออกครับโหมดบางโหมดจะถูกตัดออกเพื่อให้ตัวเครื่องที่มันสเปคสูงๆเนี่ยมันสามารถทำงานไม่ว่าจะเป็นดูหนังพิมพ์งานหรือฟังเพลงได้นะครับ แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยผมไม่แนะนำให้ถอดอะแดปเตอร์ออกเลย เพราะผมลองแล้ว frame rate ตกฮวบ นะครับ อันนี้ทาง MSI ฝากมาด้วยเดี๋ยวซื้อโน้ตบุ๊กไปเครื่องละแสนกว่าบาท พอไม่ได้เสียบปลั๊กเล่นแล้วบอกเฮ้ยพี่ทำไม frame rate ตกอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ เพราะว่าเครื่องมันแรงจริงๆนะฮะ ไฟจากแบตเขาเรียกว่าไฟจากตัว แบตเตอรี่ นะครับ ไม่น่าจะเพียงพอในการจ่ายให้กับโน้ตบุ๊กเครื่องแรงขนาดนี้ ผมก็วิ่งไปพูดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวนี้เริ่มพูดคล่องแล้วพูดใหญ่เลย นะ อ่ะทีนี้ครับมันมีปุ่มหนึ่งก็คือตัว บูท นะเขาเรียกว่า Cooler Boost Titan เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะฮะตอนระหว่างเล่นเนี่ย อุณหภูมิตอนนี้ อ่ะดูก่อนนะฮะ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากการกดแน่ๆคือความดังของพัดลม ได้ยินเสียงไหมครับ อุณหภูมิ CPU ลดลงมาครับประมาณ 2-3 องศา นะฮะ ก็เป็นการช่วยให้ ความร้อนสะสมภายในถูกระบายออกมานะครับ เอาออกก่อนเสียงดัง ขับรถ ไป พอด้วยความปรับสุดนะฮะมันก็จะมีบางช่วงที่มันตึ๊ก เหมือนเฟรมมันหายอะนะครับแต่โดยรวมแล้วมันลื่นมาก ความละเอียดทั้งหลายแหล่นะฮะ มาเต็มทุกอย่าง อ่ะโหทำไมขับรถได้เวียนหัวขนาดนี้ การกินไฟก็ยังอยู่ประมาณเท่าเดิมนะครับคงไม่กินไปมากกว่านี้แล้ว ทีนี้เรื่องเสียงเวลาเล่นเกมเป็นยังไงเดี๋ยวลองก่อน เสียงดังขนาดนี้เลยนะ อ่ะลดเสียงลงหน่อย นี่ ลดเสียงก็ประมาณนี้ เพิ่มเสียง ลดก่อนดีกว่าเสียงดังไปความสว่างครับ อันนี้มืดสุด อันนี้สว่างสุดนะครับ เมื่อกี้อยู่ประมาณไหนประมาณนี้เนาะ อ่ะ ไป เดี๋ยวผมจะ วิ่งกันไปเรื่อยๆอ้าวตำรวจมาได้ไงอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไม่แฟร์ตำรวจอ่ะ อ๋อไม่ได้มาหาเรา นะครับ อ่ะ frame rate ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก100กว่าเฟรมนะฮะแล้วก็มีลดมาบ้างเหลือสัก90กลางๆเป็นไงครับ ประสิทธิภาพ โน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้ครับ <laughs> อันนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะตัวท็อปสูงสุดเนี่ยเป็น 1080 SLI นะฮะ ตัวนั้นราคาน่าจะประมาณ 200,000 กว่าบาทมั้ง นะฮะตัวนี้ 150,000 อ่ะ แค่นี้แล้วกันครับสำหรับการทดสอบนะฮะ benchmark ไปแล้วแล้วก็เล่นเกมให้ดูไปแล้ว ใครที่ชอบทั้งคะแนนชอบทั้งตัวเลข frame rate คุณซื้อตัวนี้ไปเล่นครับไม่ผิดหวัง นะฮะ ไปพอ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Gaming Station ตัวเทพตัวท็อปตัวนี้ค่ะที่เมย์เอามาให้ได้ดูกันนะคะ คือหลายๆคนเนี่ยพอเห็นสเปคเห็นการเล่นเกมนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยรู้สึกแบบมันแรงจริงอยากจะได้มากๆ แต่พอบอกราคา150,000ปุ๊บเริ่มลังเลแล้วว่าเฮ้ยราคาขนาดนี้ซื้อ PC เลยดีกว่าหรือเปล่า มันอย่างนี้ค่ะ คือการใช้งานเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ คือถ้าอย่างเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนติดเกมมากๆ ต้องพกเกมไปเล่นที่ทำงานที่มหาลัยหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย คุณพก PC ไปนะ แล้วคุณหิ้วจอไปอีกเครื่องนึงแบบนี้นะ มันไม่ถนัด แล้วกว่าจะได้เล่นนะโอ้โหไหนจะต้องประกอบเครื่องเสียบปลั๊กนู่นนี่นั่นช้า สู้แบบนี้ไม่ได้ค่ะ เสียบปลั๊กเปิดจอกดปุ่มเล่นได้เลยนี่ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคนที่เขาเป็นเกมเมอร์ตัวจริงนะคะ เขาจะมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปแล้ว เขาจะถามแค่อย่างเดียว ซื้อที่ไหนนี่ไม่บอกหรอกเอางี้ค่ะเมย์บอกเป็นเทคนิคแบบนี้ให้ละกัน คือเครื่องพวกนี้เนี่ยราคาขนาดนี้นะคะ บางทีเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยเขาจะไม่ได้มีสต็อกไว้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะ เดินไปร้านนั้นเลยที่เพื่อนๆสนิทหรือว่าเพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วเนี่ย ไปบอกเขาเลยว่าเนี่ยพี่ออเดอร์ให้ผมหน่อย รับรองค่ะ 2-3 วันเดี๋ยวก็ได้ของแล้วเผลอๆนะ ได้ของแถมที่เราถูกใจติดไม้ติดมือกลับบ้านมาด้วยค่ะ ก็น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ MSI นะคะที่ส่งโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยมาให้เรารีวิวกันค่ะ นี่ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะมันแพงมากจริง แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วยค่ะ คือเมย์ต้องบอกเลยนะคะว่าพวกคุณทุกๆคนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญเป็นแรงผลักดันที่สำคัญมากๆค่ะ ที่ทำให้ IT Reborn ของเราเนี่ยยังมีวันนี้อยู่นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกคนด้วยค่ะ ช่วงที่หายไปเนี่ยถามหากันใหญ่เลยนะพี่เมย์ไปไหนคิดถึงอย่างงู้นอย่างนี้ กลับมาแล้วก็ช่วยดูกันด้วยนะคะ แล้วก็คุณลุงอีกคนนึงค่ะ ที่เขาอุตส่าห์มานั่งเล่นเกมให้เราดูเห็นแค่มือแค่ไม้เนี่ยเขาอาจจะแบบ fade ตัวออกไปบ้างก็ได้นะ อยากจะเรียกเรตติ้งไงเช็คเรตติ้งตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ลองถามหาดูแกด้วยละกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เทปหน้าเนี่ยจะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ